สวัสดีครับผมอุดมชัยมิตรมหายศนายกอบตปางหินฝนอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับพื้นที่เราเป็นพื้นที่ห่างไกลจากตัวอำเภอแม่แจ่ม สามสิบกิโลครับก็ประชาชนในพื้นที่ของผมก็มีอยู่ทั้งหมดสิบสี่หมู่บ้านครับมีอยู่สามชนเผ่าหลักๆครับประกอบไปด้วยปากยอเนาะชนเผ่าที่สองก็เป็น พี่น้องลัวละวะครับ แล้วก็ชนเผ่าที่สามเป็นพี่น้องมงครับประกอบอาชีพหลักก็เป็นเกษตรกรครับเกษตรกร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็มีไม้ผงบ้างแล้วก็ทำการปศุสัตว์บ้าง
แล้วอย่างโครงสร้างพื้นที่ของเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นดินไม่ว่าจะเป็นน้ำ เหมาะแก่การเพาะปลูก หรือทำเกษตรกรรมด้านไหนครับ
ส่วนใหญ่พื้นที่ผมเนี่ยคือมันจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่พันกว่าเนาะต่ำสุดก็เก้าร้อยถึง หนึ่งพันหกร้อย นะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคือเหมาะกับไม้ผลเมืองหนาวนะครับฝรั่ง มา อ่ากะหล่ำปลี มะเขือส้ม แล้วก็จะมี มีไม้ยืนต้นเป็นอะโวคาโดพันธุ์แฮดครับแล้วก็มะคาเดเมีย กาแฟพันธุ์อาราบิก้าเนาะที่จะเหมาะกับพื้นที่ตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ ครับผม ชื่อทีรวัฒน์ย่างสันติวงศ์นะครับหรือว่าเรียกชื่อเล่นชื่อทีนะครับครับตอนนี้ก็เป็นเกษตรกร ปลูกผักเมืองหนาวครับ
ที่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดหรือว่ามีการอพยพมาจากที่ไหนอะไรยังไงไหมครับ
ผมเกิดอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดเลยครับแต่สำหรับรุ่นปู่อพยพมาจาก ชายแดนมาครับ
อย่างนี้แสดงว่าพิธีก็คือน่าจะเป็นกลุ่มชนเผ่า
ผมผมตัวผมเองเป็นชนเผ่าม้งครับ
อาชีพเดิมของพิธีเนี่ยทำอะไรมาก่อนไหมครับ
อาชีพเดิมเป็นเกษตรกรมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อแล้วก็รุ่นผมเองก็เป็นเกษตรกรด้วยแต่เราก็มีการปรับเปลี่ยนในการ ปลูกพืชที่หลากหลายขึ้นเราทำทั้งผักเมืองหนาวแต่เราเน้นทำเป็นเกษตรปราณีตมากขึ้นโดยการทำเป็นระบบโรงเรือน
สวัสดีค่ะ ชื่อธัญการกนกนาวกุลนะคะ อตอนนี้คือมีปลูกข้าวโพด แล้วก็มีปลูกฟักทองกะหล่ำ
มีอาชีพอื่นอีกไหมนอกจากการทำเกษตรกรรมอย่างเดียวฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ครับ
คือเหมือนหลักๆก็จะทำเกษตรแบบ ปลูกผัก ที่ไม่ได้ยั่งยืนเนี่ยค่ะ
อืมอะไรนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอนุชาติสดใสสมบูรณ์นะครับ
เป็นคนที่นี่ตั้งแต่กำเนิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อาชีพเดิมทำอะไรไหมครับ
ที่เดิมเป็นเกษตรล้วนๆครับ ครับผม
แล้วปัจจุบันก็ยังทำเกษตรอยู่
ครับผม
แล้วมีพวกอาชีพเสริมหรือว่าเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมครับ
อาชีพเสริมไม่มีครับ
ผม สวัสดีครับ ผมนายสุรศักดิ์ฐานท้ายนะครับ ปลูกผักปลูกกะหล่ำหอมแดง
ครับ
แล้วก็ข้าวโพด
รายได้ในการทำเกษตรกรของเราเนี่ยครับพอเพียงไหมครับ
สำหรับรายได้จากการปลูกพืชผักเมืองหนาวเนี่ยก็เป็นรายได้ที่พอใช้ปีต่อปี
ไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าถ้าพูดถึงการลงทุนอะไรต่างๆ ถ้าเราไป หาไอ้พวกนั้นอ่ะเราแทบไม่ได้กำไรเลยค่ะ
รายได้ก็ก็พอใช้ครับ
พอใช้
ก็ไม่ได้เยอะครับ
ยังไม่ตอบโจทย์
ครับ
กับชีวิตต้องการที่จะอยากทำเกษตรแบบ ยั่งยืนที่มีรายได้เข้ามาแบบ เพียงพอต่อความต้องการแล้ว
ผมผมให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยผมคิดว่ากาแฟเป็นตัวหนึ่งที่ อาจจะเป็นพืชตัวหนึ่งที่จะทำรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ในอนาคตอยากจะให้หน่วยงานเข้ามาสนับสนุนครับผมก็พร้อมที่ จะให้ความสะดวกเนาะอำนวยความสะดวก
หากมีหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่เข้ามาสนับสนุนในด้านความรู้เรื่องกาแฟอย่างเงี้ยครับพิธีสนใจไหมครับ
ครับสนใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับทางเราก็เริ่มปลูกกาแฟก็ยังไม่มีความรู้ในเรื่องของกาแฟเท่าไหร่
สิ่งที่เราอยากได้มีอะไรบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องกาแฟ
ตอนนี้เนี่ยอยากได้ก็คือเป็นเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของการปลูกการดูแลแล้วก็การ process ถ้าถ้ามีองค์กรมาเนี่ยเราก็อยากขอเป็นพี่เลี้ยงเราในการทำการตลาดเพราะว่าเกษตรกรส่วนมากเนี่ยยังไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำการตลาดคือกลัวว่าปลูกมาแล้วไม่มีที่ขายครับ
มีความสนใจค่ะ มีความพร้อมแล้วนะคะ เพราะว่าทั้งที่แล้วก็ หลาย ๆ อย่างก็คือทุกคนในบ้านก็พร้อมที่จะปลูกค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า เราสามารถที่แบบต่อยอดอีกหลาย ๆ ด้านได้อยู่ค่ะ อย่าได้ความช่วยเหลือในเรื่องของคือการรับซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ต้องการอยู่ครับ เพราะว่าไอ้ ไร่สวนนี้กะหล่ำมัน มันไปไม่ไหวแล้วเราปลูกแล้วมันมันไม่มันไม่สวยมันไม่ดีแล้วมันไม่ขึ้นแล้วแต่สวนกาแฟก็ยัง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 ไม่มีเข้ามาแต่แต่คิดว่าถ้าถ้ามีก็ น่าสนอยู่ครับ
อ๋อก็สนใจอยู่เหมือนกัน
มีเล็กน้อยครับ ครับตามบริเวณบ้านแล้วก็ มีแผนที่อยากจะทำ จริงจัง
ครับ
ต้องการในเรื่องของ ความรู้จากหน่วยงาน ผู้เชี่ยวชาญลงมาตรวจสอบ ด้วยกันจริงๆจังๆครับ
ครับ